คุณแม่ชีโสดาโสสุด หนึ่งในพระอริยบุคคล ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ยึดถือข้อวัดปฏิบัติปฏิปทา ปฏิบัติธรรมอบรมจิตภาวนา ตามสายหลวงปู่มั่น ในฝ่ายอุบาสิกา คุณแม่ชีเป็นศิษย์สายธรรมในองค์ท่านพระอาจารย์จวน กุลเชฏโฐ พระอรหันต์แห่งภูทอก คุณแม่ชีเคยได้เดินทางไปกราบฟังธรรมหลวงปู่ขาวอนาลโย ที่วัดถ้ำกองเพล นับว่าคุณแม่ชีท่านนี้ เป็นเนื้อนาบุญอันยอด ที่พระพุทธศาสนิกชน ควรกราบไหว้ น้อมสักการบูชา ทั้งที่ภายหลังท่านมรณภาพ อัฐิท่านได้แปรสภาพเป็นพระธาตุ นั้นย่อมแสดงถึงภูมิจิตภูมิธรรม อันบริสุทธิ์ของแม่ชี เป็นประจักษ์แก่สายตา พุทธศาสนิกชนที่ว่า อุบาสิกา ถ้าทำจิตฝึกฝนให้ดีแล้ว ย่อมบรรลุถึงที่สุดได้ หลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านพักอยู่ที่วัดป่าดงหวาย ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ตอนประมาณบ่าย 2 โมง วันที่ 10 สิงหาคม พ.ศ. 2533 แม่ชีโสดาโสสุด บ้านดงหม้อทอง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร พาโยมหญิงชาย2 คน เอาน้ำปานะมาถวายหลวงปู่ชอบ ที่กระท่อมวัดป่าดงหวาย ก่อนแม่ชีโสดาจะมา หลวงปู่ชอบท่านบอกว่า ให้ปูเสื่อรอ จะมีพระพาโยมมาทำบุญกับเรา ท่านบอกให้ปูเสื่อรอ2 ผืน ผืนหนึ่ง เอาให้พระนั่ง อีกผืนหนึ่ง เอาไว้ให้โยมนั่ง ปูเสื่อแล้ว ตนเองกับเณรบิง ก็พากันเฝ้ารอพระจะมาก็ไม่เห็นมี วันนี้ทั้งวัน ไม่มีพระที่ไหนมาหาหลวงปู่ชอบ มีแต่แม่ชีโสดากับลูกศิษย์ติดตามมา2 คนเท่านั้น หลวงปู่ชอบพอเห็นแม่ชีโสดา ท่านก็ทักว่า มาแล้วบอโสดา นั่นศาสตร์นั่งแม่ แม่ชีโสดาบอกหลวงปู่ชอบว่า มิเป็นเลอ ไม่เป็นไร ข้าน้อยกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์กับดินก็ได้ ข้าน้อยมิกล้านั่งเซอครูบาอาจารย์ ข้าน้อยเย่อบาป ข้าน้อยไม่กล้านั่งเสื่อครูบาอาจารย์ เพราะกลัวบาป แม่ชีโสดาพูดกับหลวงปู่ชอบเป็นภาษาภูไทย ตนเองถึงได้รู้ว่า แม่ชีโสดานั้น ท่านเป็นคนภูไทย หลวงปู่ชอบท่านถามแม่ชีโสดาว่า รู้ได้ยังไงว่าเรามาที่นี่ แม่ชีโสดากราบเรียนหลวงปู่ชอบว่า ทราบจากโยมไปบอกว่า หลวงปู่ชอบท่านเมตตามาที่วัดป่าดงหวาย ลูกเลยทำน้ำปานะมาถวายพ่อแม่ครูอาจารย์ กับหมู่ครูบาเจ้า ครูบาจัว ผู้อุปถาก แม่ชีโสดาเอาน้ำมะตูมต้ม กับตำมะขามป้อมใส่เกลือ ถวายหลวงปู่ชอบ ตนเองถามว่า ทำไมคุณแม่โสดารู้ว่าหลวงปู่ชอบท่านฉันน้ำปานะปรมัตถ์แบบนี้ แม่ชีโสดาบอกว่า ตอนหลวงปู่ชอบท่านไปเยี่ยมพระอาจารย์จวน อยู่ที่ภูทอก พระอาจารย์จวนบอกแม่ชีโสดาว่า ถ้าอยากฟังเทศให้ต้มน้ำมะตูม ตำน้ำมะขามป้อม มาถวายหลวงปู่ชอบ ท่านถึงจะเทศให้ฟัง คุณแม่โสดาพูด ตนเองก็นึกขำ พูดหยอกหลวงปู่ชอบ ห้วย จะได้ฟังเทศหลวงปู่ชอบนี่ ต้องตำหมากขามป้อม ต้มน้ำหมากมะตูม ถวายก่อนเนาะ ถึงจะได้ฟังธรรมพระใหญ่ หลวงปู่ชอบท่านว่า คันเฮาบ่อยากเว้า ถ้าเราไม่อยากพูด เอาลาบฟานมาล่อ เอาลาบเก้งมาล่อ เฮาก็บ่เว้าเด้ พูดแล้วองค์ท่านก็หัวเราะจนหน้าแดง หลวงปู่ชอบท่านถามแม่ชีโสดาว่า ซุมื้อนี้เป็นจังได มีเฮือนมีซ่านในใจอยู่บ่ ความหมายภาษาธรรมที่หลวงปู่ชอบ ท่านถามแม่ชีโสดา คือทุกวันนี้ ใจยังยึดมั่นถือมั่นในการครองเรือนอยู่หรือไม่ ภายหลังหลวงปู่ชอบท่านอธิบายให้ทราบ ใจถือการครองเรือนคือผู้ที่ยังมีข้องคาในกามคุณ แม่ชีโสดากราบเรียนหลวงปู่ชอบว่า เจอลูกมิเป็นเฮิน เป็นซาน นำผู้เลอแล้ว หมายถึงว่า ใจลูกไม่มีเรือนชานกับใครอีกแล้ว หลวงปู่ชอบท่านว่า ดีดี ฮู้ฮู้หอมแล้วก็ให้ฟ้าวไป หมายถึงว่า ดีแล้ว รู้ทางแล้วก็ให้รีบไป บ่เข้าใจอันใดก็ให้มาถามเฮา ไม่เข้าใจอะไร ก็ให้มาถามเรา หลวงปู่ชอบถามความในแม่ชีโสดา แล้วท่านก็ไม่ถามอะไรในธรรมอีก ท่านพูดถึงพระอาจารย์จวนสมัยพระหนุ่มท่านเป็นคนใจร้อน เวลาใครพูดอะไรผิดใจท่านจะแสดงออกทันที หลวงปู่มั่นจึงฝากหลวงปู่ขาวกับท่าน คือหลวงปู่ชอบ ให้ช่วยกันอบรมพระอาจารย์จวนจนอ่อนลงในธรรม หลวงปู่ชอบ ท่านจวนฮักเข้ากับอาจารย์ขาวคือพอ ท่านจวนเป็นพระที่พระเจ้าแผ่นดินพระราชินีเพิ่นฮักหลาย ตอนท่านจวนเสีย พระเจ้าแผ่นดินพระราชินีเพิ่นเสียใจหลาย หลังแม่ชีโสดากลับไป ตนเองถามหลวงปู่ชอบ แม่ชีโสดานี้เป็นยังไง หลวงปู่ชอบท่านบอกว่า คุณแม่ชีภายในนั้นโลดโผน เป็นผู้มีความเพียรในการปฏิบัติ จนผู้ชายอกสามศอกอย่างท่าน หมายถึงเรา ครูบากล้วย พระวีรศักดิ์ธีรพัทโท สู้ไม่ได้ สมัยคุณแม่ชีปฏิบัติกับท่านพระอาจารย์จวนที่ภูทอก พอกลางคืนดึกๆ คุณแม่ชีใช้ฤทธิ์เหาะเหินไปยืนอยู่บนอากาศเหนือภูทอก พระอาจารย์จวนเดินจงกรมอยู่ก็เห็นแม่ชีลอยอยู่เหนือหัว ท่านเลยเหาะขึ้นไปไล่ให้แม่ชีลงมา ท่านจวนว่าให้แม่ชีโสดาเหาะข้ามหัวครูบาอาจารย์บ่ย่านบาปกรรมบ่ ฟังแล้ว หลวงปู่ชอบท่านเล่าว่า เราถึงกับร้องโฮ นึกอัศจรรย์ในคุณแม่ชีโสดาบ้านดงหม้อทอง อัศจรรย์ใจในฤทธรรมของท่านพระอาจารย์จวนภูทอก บันทึกไปในใจ ก็นึกถึงพระอาจารย์จวน ตอนเราเป็นเด็ก ท่านยื่นจีวรของท่านให้เราจับ ท่านบอกให้เราจับแน่นๆ พอเราจับแน่นๆแล้ว ท่านก็กระตุกจีวรอย่างแรง จนตัวเราเซถลาไปหาท่าน ท่านพูดหยอก บักห่ามึง มาลักป่ากัดวัดกู ถามหลวงปู่ชอบ ผู้หญิงกับผู้ชายใครบรรลุธรรมได้ง่ายกว่ากัน ท่านบอกว่า ผู้ชายจะเด็ดขาดในการปฏิบัติมากกว่าหญิง ผู้หญิงจะขาวิตกกังวลวิจารณ์ การตัดสินใจจะบ่เด็ดขาดคือผู้ชาย ถามหลวงปู่ชอบ อุบาสิกาที่หลวงปู่รู้ว่ามีธรรมนั้นมีใครบ้าง องค์ท่านบอกว่า แม่ชีแก้วมุกดาหาร แม่ชีนารีสกลนคร แม่ชีโสดา แม่ชีโยมแม่ท่านมหาบัว บ้านตาด คือแม่ชีแพงโลหิตดี แม่ชีกีนครนายก อีกคนหนึ่ง เป็นคนจันทบุรีเฮาจำชื่อบ่ได้ คนคนนี้เคยไปปฏิบัติจำศีลภาวนากับท่านพระครูเข้ม แห่งวัดป่าของกุ้ง เคยไปปฏิบัติธรรมกับท่านฟัก อยู่เขาน้อยสามผาน อุบาสิกาผู้นี้สำเร็จธรรมได้5 วัน ก็ละเข้านิพพาน ตนเองถามว่า ใช่คนที่พ่อแม่เขาเอาอัฐิลูกสาวที่แปรเป็นพระธาตุมาถามหลวงปู่ที่ศาลาลงรถ วัดป่าโคกมนใช่ไหม หลวงปู่ตอบว่า แม่นแม่หญิงอายุ30 ปี คนจันทบุรีนี่แหละ ยามเฮาบอกให้จดไว้ มันก็บอกจือได้จือได้ หรือจำได้จำได้ ถ้าเฮาบ่ทวนมันก็จำบ่ได้ นึกได้ หลวงปู่ชอบท่านไม่เอ่ยเรื่องอุบาสิกาสำเร็จธรรมได้5 วัน ไปลาพ่อแม่ละขันธ์ที่บ้านของตนเอง อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ตนเองก็จะลืมเรื่องนี้ไปเลย วันที่พ่อแม่ของอุบาสิกาท่านนี้ เอาอธิธาตุของลูกสาวที่แปรเป็นพระธาตุ และยังไม่ได้แปรเป็นพระธาตุ เอามาให้หลวงปู่ชอบท่านพิจารณา วันนั้น องค์ท่านบอกให้เราบันทึกเรื่องนี้ไว้ แต่ตอนนั้นเราขี้เกียจเขียนบันทึก จึงบอกองค์ท่านว่าจำได้อยู่หรอก สุดท้ายเราก็ลืมเรื่องนี้ไป จนหลวงปู่ชอบท่านบอกให้บันทึกเรื่องนี้ ที่วัดป่าดงหวาย อำเภอบ้านม่วง พร้อมกับเรื่องของคุณแม่ชีโสดาโสสุด ธิดาธรรมของท่านพระอาจารย์จวน กุลเชษโถ หลวงปู่ชอบบอกว่าก่อนพระอาจารย์จวนท่านจะใช้กรรมสุดท้าย เครื่องบินตกครั้งประวัติศาสตร์ พระอาจารย์จวนขอให้ท่านกับหลวงปู่หลุย จันทสาโร อย่าทิ้งภูทอกให้เป็นกำพร้า หลวงปู่ชอบท่านรับปาก พระอาจารย์จวนในเรื่องนี้ ตนเองถึงเข้าใจว่าทำไมหลวงปู่ชอบ ท่านจึงต้องมาภูทอก วัดเจติยาคีรีวิหาร ปีละ2 ครั้งเป็นอย่างน้อย พระองค์ท่านรับปากสัญญากับท่านพระอาจารย์จวนนี้เอง ผมถามหลวงปู่ชอบว่าทำไมท่านพระอาจารย์จวนจึงฝากคุณแม่ชีให้หลวงปู่ดูแล ท่านตอบว่า ผู้สิจับลิงได้ต้องไวกว่าลิง หมายถึงว่าคนจะจับลิงได้ ต้องมีความไวกว่าลิง โสดาจริตโลดโผน จิตโสดาเร็ว นอกจากท่านจวนกับเฮาแล้ว ผู้อื่นก็เอาบ่อยู่ โสดามีวาสนาธรรมร่วมกับเฮา กับท่านจวน หลวงปู่ชอบ เลยถามหลวงปู่ชอบอีกว่า ธรรมนี้อยู่ในหทัยใจดวงไหน ท่านก็ตอบว่า ธรรมบ่ได้อยู่ที่เพศหญิงเพศชาย ธรรมอยู่ที่การปฏิบัติของบุคคลนั้น ความเป็นพระอยู่ที่ภูมิธรรมในใจของคนปฏิบัติ บ่ได้อยู่ที่คนห่มผ้าเหลืองผ้าลาย ผ้าเหลืองผ้าลายเป็นเพียงเครื่องห่มกาย ให้โลกรู้ฐานะ ธรรมจริงๆนั้นอยู่ที่ใจของผู้ปฏิบัติ คุณแม่ชีโสดาโสสุด มีอุปนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตน โอบอ้อมอารี มีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 เป็นต้นมา ท่านไม่ยอมฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ท่านชอบทำบุญ เข้าวัดรักษาศีลเรื่อยมา เมื่อถึงวันพระ ท่านจะปิดร้านค้าเข้าวัด เพื่อรักษาอุโบสถศีล บำเพ็ญภาวนา ท่านไม่ห่วงเรื่องครอบครัว เพราะท่านมีฐานะดีปานกลาง ซึ่งท่านคาดว่าในบั้นปลายชีวิตนั้น ของตัวท่านเองจะออกบวชชี และจบชีวิตใต้ร่มบวรพุทธศาสนา เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ของท่าน